อันนี้บ่าวโบ้พามาดูห้องสูบก่อนนะท่านผู้ชมครับ อันนี้คือจะเป็นห้องในส่วนของห้องสูบน้ำนะฮะสูบน้ำขึ้นไปด้านบนนะฮะ โอ้เหมือนเราสามารถขึ้นไปดูข้างบนได้บ่าวแจ๊บ โอ้โหความมหึมา และนี่คือห้องสูบนะฮะห้องสูบที่มีเป็นห้องแล้วก็จะเป็นเหมือน อ่ามอเตอร์แล้วก็จะมีห้องควบคุมในการสูบน้ำส่งน้ำนะท่านผู้ชมครับ และนี่คือสิ่งที่บ่าวเองเดินมา เดินทางมานะครับก็เพื่อจะมาชมเนี่ยหลักๆก็คือนี่ครับคลองน้ำนี่ครับสูบจากคลองน้ำนี้ เป็นคลองน้ำที่ เชื่อมต่อมาจากสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะฮะ โอ้โห นี่คือน้ำที่ก่อนจะไหลลงสู่ทะเลอ่าวไทยนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่เลยครับ เราได้เห็นห้องสูบน้ำและได้เห็น คลองน้ำแล้วนะครับเราก็จะไปดูตรง ทางด่วนที่ลอยข้าม ลอยข้ามถนนไปนะฮะท่านผู้ชมครับ นะฮะนี่คือคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิท่านผู้ชมครับ แล้วก็จะเห็นเป็นคลองที่ ลอยข้ามถนนสุขุมวิทมานะฮะแล้วก็จะสูบน้ำนะจะมีโรงสูบอยู่ฝั่งนั้นนะจะเป็นคลองมานะฮะ ก็ คลองนี้ก็จะมีนะฮะเป็นคลองส่งน้ำนะฮะก็จะมีความกว้าง สี่สิบแปด เมตรนะฮะความลึกอยู่ที่ สามจุดสามหก เมตรนะฮะเป็น อ่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะท่านผู้ชมครับอัตราการไหลหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชมครับจะเป็นคลอง ยาวไปแล้วก็จะเป็นน้ำตกลงไปตรงนั้นนะฮะ วันนี้บ่าวเองก็พาท่านผู้ชมมาชมนะเดี๋ยวจะเดินไปตรงนั้นครับท่านผู้ชมครับเดินไปตรงนั้นแล้วจะเห็นสิ่งที่แปลกตาอีกนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับ และนี่คือคลองส่งน้ำนะท่านผู้ชมครับที่ลอยฟ้าข้ามถนนสุขุมวิทไปลงทะเลนะแต่สิ่งที่บ่าวโบ้สังเกตเห็นนะจะเป็นเหมือนรูปธงชาติไทย ตรงคลองนะฮะแล้วจะมีเหมือนรูปธงเอ๊ะ เป็นรูปดาวดาวแบบนั้นเหมือนธงชาติจีนไม่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เพิ่งรู้บ่าวโบ้ก็เพิ่งรู้เด้ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งไกลๆพี่น้องเอ้ยนะถนนก็ดี ว้าว และจุดนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นห้องสูบนะห้องสูบน้ำนะฮะ สูบแล้วก็ส่งน้ำขึ้นไปนะข้างบนแล้วก็จะลอย ลอยไป ไปลงตรงทะเลนะท่านผู้ชมครับที่เราเห็นตรงนั้นนะครับนี่คือคลองนะฮะคลอง คลองลอยฟ้าทางด่วนน้ำนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมครับ เข้ามาใกล้ๆกันเราก็จะเห็นสิ่งนี้แต่เราจะไม่ไปข้างในนะอาจจะข้างในอาจจะได้รับอนุญาตก่อนเราถ่ายด้านนอกนะฮะท่านผู้ชมครับเพื่อเห็นความมหึมาและสิ่งที่บ่าวพวกเองเห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะเหมือนเป็นธงนะ ให้สถานีสูบน้ำนะฮะสุวรรณภูมิ โอ้โหเป็นธงแปลกใจนะว่าธงติดเพื่อสิ่งใดนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับพี่น้องครับ ตรงนั้นจะเป็นห้องสูบนะฮะห้องสูบแล้วก็จะสูบน้ำขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ไหลไปนะ นู่นเลยพี่น้องครับโอ้โห เดี๋ยวเราจะไปชมนะฮะบ่าวจะพาท่านผู้ชมไปชมไปชมน้ำนะฮะหลังจากเห็นคลองสูงๆใหญ่ๆขนาดนี้แล้วแล้วจะไปชมน้ำตรงที่น้ำ ไหลลงไปว่าจะมหึมาขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะนี่อีกแล้วนะท่านผู้ชมครับกับการอัปเดตคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะฮะท่านผู้ชมครับคลองน้ำลอยฟ้าวันนี้บ่าวโบเองก็ ตั้งใจอยากจะมานะฮะหลังจากเกือบเกือบหนึ่งปีแล้วนะที่ไม่ได้มานะครับนี่คือคลองส่งน้ำลอยฟ้าพี่น้องเอ๋ยนะฮะข้ามถนนมานะฮะข้าม ถนนสุขุมวิทนะฮะแล้วก็ออกสู่ทะเล อ้าว
ว้าวโอ้โหบาโบ
สบายดีป่ะแจ๊บ
สวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ฝากเนี่ยฝากเนี่ย
เอ้าพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เทื่อที่สองแล้วกับการมา
ครั้งที่สอง ยังมีความมา
จังใด
ตื่นตาตื่นใจคือเก่าเพราะว่า มวลน้ำดูมวลน้ำสิครับทุกคนโอ้โห
นั่น
เนี่ย ยิ่งกว่าน้ำตกซะอีกนะ
โอ้โห
น้ำตกบางที่ยังไม่สวยเท่านี้นะทุกคน โอ
บอบอแจ๊บเบิ้งนะ
้
สิ่งที่เกิดขึ้นได้เนี่ย ตรงนั้นจะไม่เป็นเป็นเหมือนตอหมอเนี่ย
ตอหม้อ
ตอหมอเป็นตุ่ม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 เนี่ย
โอ้บ่ได้เป็น
น้ำกระแทกลงมาเนี่ย
บ่ได้เป็นขั้นบันไดบ่
บอบอบอเป็นน้ำเป็นการลดกระแทก้ของน้ำที่จะไหลลงมาลดการกัดเซาะนี่แหละสิ่งที่อยากให้บอแจ๊บเบิ้งนะนี่คือไอเดียสุดบรรเจิดของคนไทย
โอ อืม ว้าวแม่นแม่นแม่นบ่โบ
นี่คือไอเดียสุดเจ๋งนี่แหละของคนไทย
ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าคนทั่วไปเนาะบ่โบ คนทั่วไปเพิ่นก็จะอ่าเฮ็ด เฮ็ดแบบว่าให้มันเรียบๆลงมาเลยเพราะหยังเพราะว่าสิบ่ได้สิบ่นึกถึงความสวยงามแบบนี้อันนี้นอกจากประโยชน์แล้วก็ยังมีความสวยงามโอ้โหพี่น้อง
เป็นยังไง บ่เป็นความสวยงามแล้วว่าจะความน่าทึ่งน่าอัศจรรย์ใจนะ
น่าทึ่งน่าอัศจรรย์จริงๆ
โอ้โห
โอ้ นี่คือประเทศไทยพี่น้องเอ้ยเห็นยัง
ปา
ว้าวพี่น้อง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  อุ้ย
บอกไปก่อนเลยนะวันนี้เคยมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็เคยมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะฮะบ่าวแจ๊บบ่าวตุลและก็บ่าวบูเคยมาแล้วมาเห็นนะฮะนี่คือบอกได้เลยว่าสุดยอดของสุดยอดประเทศไทยเลยพี่น้องเลยนะฮะ
บาโบในช่วงจะต้องช่วงฤดูฝนฤดูฝนใช่ไหมที่ที่ที่ต้อง ที่ต้องปล่อยน้ำเนี่ย
เป็นช่วงฤดูฝนนะฮะที่ช่วงที่จะมีน้ำหลากมาจากทางภาคเหนือหรือว่าฝนตกนั้นจะเป็นการระบายน้ำรอบๆนะฮะในเขตของกรุงเทพมหานครและก็รอบสนามบินสุวรรณภูมิและก็สถานที่ราชการจากกรุงเทพ
อ๋อ อ๋อ
ออกสู่ทะเล
อ๋อ
บ่บ่เฉพาะแต่ฝั่งนี้เนี่ยฝั่งรังสิตเห็นบ่
เห็นเห็น
รังสิตก็มีแล้วจะมี มันจะมีแม่น้ำเจ้าพระยาสองที่มันกำลังขุดอยู่ตอนนี้ ระบายออกแล้วก็จะมีอยู่ทางอ่า
อ๋อ
แม่น้ำแม่กลองที่ไหลออกทางทะเล
แต่ แต่รังสิตบ่ได้มีแบบนี้เลย
ผมมีแต่ว่าพันนี้คลองระบายออกน้ำออกไปเนี่ยหลายเนี่ย
มีคลองเอ่อมีมีคลองอยู่แต่บ่ได้มีแบบว่าแบบอันนี้มันเป็นเกาะ
นะ
มันเป็นแบบว่าลอยฟ้ามาบ่โบคือแบบว่าน้ำขึ้นทางด่วนอ่ะ
โอ้โห
มันเป็นน้ำขึ้นทางด่วนมา
ทางด่วนนะ ถามว่าคนไทยคิดได้จังไดบ่แจ๊บเอ๋ย
อ๋อ
สร้างทางด่วนให้น้ำ
แมนแมนแมนบ่โบ อ๋อคิดได้ยังไงเนาะคิดได้ยังไงคิดแล้วเฮ็ดได้ยังไงอีกบาดนี่
โอ้โห
มันบ่แม่นแค่คิดนะ คิดแล้วทำได้ยังไง
บ่แจ๊บเคยมาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย
แมนแมนแมน
เพิ่นสิว่าบ่แจ๊บคือสิตื่นเต้นอีกแล้ว
คือเฮ้ยทุกคนอ่าด้วยด้วยความ ความงามด้วยความเก่งของคนไทยอ่ะ เขาเห็นยามได้เขาก็ต้อง ประทับใจเนาะ มันบรรยายบ่ถึงนะเอาจริงเลยเห็นกี่ครั้งมันก็งามทุกครั้งอ่ะ
แล้วว่าบ่สิบอกว่าแจ๊บนะว่าเพิ่นบ่ได้เปิดทุกเดือนเนี่ย
นั่น
เพิ่นเปิดเฉพาะแค่ช่วงนะ เดือนเจ็ดเดือนแปดนี่เด้
มันเหมือนกับว่า
เพราะว่าเพิ่นระบายน้ำ
ถ้าถ้าถ้าเราโชคดีเรามาก็อาจจะเจอถ้า บังเอิญวันไหนที่เรามาแล้วปิดพอดีนี่โอ้โหเราจะไม่เห็นแบบนี้นะ
ไม่เห็นแน่นอนพี่น้องเลยนะนี่คือน้ำตกนะจะจินตนาการถึงน้ำตกคอนพะเพ็ง
โอ้ อ๋อ
ลีผีนะว่าจ๊บเนี่ย
ลีพีเนาะ
โอ้โห
อืมแม่นได้ก็คล้ายๆแบบนี้เนาะคล้ายๆแบบนี้นะ
คือวันนี้บ่าวพวกเองภูมิใจนำเสนอในเรื่องราวของความมหึมาของน้ำและความน่าทึ่งและความอัศจรรย์ใจพี่น้องเลยนะนี่คือเกิดจากฝีมือของมนุษย์ในการสร้างในการที่จะผันน้ำลงมาเชื่อได้ว่าถ้าจุดนี้นะเพิ่นสร้างเป็นแลนด์มาร์คในการท่องเที่ยวบอกได้เลยว่าปังเด้
อืม แม่น เนาะถ้าเกิดเห็นสะพานข้ามไปอีกทีนะ
โอ้
แล้วขึ้นไปยืนแบบยืนดูนะน้ำตรงนั้นนะโอ้บาโบ
โอ้โห โอ้โห
บอกเลย คนจะยืนเต็มเลยเพราะยัง ตรงนั้นก็เป็นเหมือนเหมือนเป็นอ่าวเป็นปากอ่าวนะเหมือนทะเลเนาะ
เนี่ย ทะเล
ว้าวมัน
มาจากทะเลและบาวเจสังเกตมาเหมือนทะเลสูงกว่าเนี่ย
มันสมบูรณ์แบบ เออแม่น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 
เหมือนทะเลสูงกว่านะ
เหมือนกับว่าทันทีน้ำจากทะเลนะเขาเขา
แมนแมนแมน
มันแบบเป็น
เพราะว่าโลกเลย
มันทรงกลมบอก
โลกมันจะเป็นกลมๆโลก้นะบาวแจ๊บนะ
โอ แต่ความกว้างมันเห็นให้เขาเห็นเห็นเห็นภาพเนาะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละคือสิ่งที่อยากให้เห็นพี่น้องเลยนะ
ความกว้าง พี่น้อย
ประเทศไทยสร้างขึ้นมาพี่น้องเอ้ยสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนึงก็แล้วกันบาโบเองภูมิใจนำเสนอนะสิ่งดีๆสิ่งที่ตื่นเต้นทายากมากนะอยู่ที่ถนนสุขุมวิทพี่น้องเอ้ยนะออกจากตัวเมืองสมุทรปราการเกือบเก้ากิโลเมตรพี่น้องเอ้ยจะอยู่ขวามือนะทางมุ่งหน้าไปทางคลองดานเนาะพี่น้องเนาะเลยโรงเรียนสวนกุหลาบมาหน่อยนึงนะฮะนี่คือคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิพี่น้องเอ้ยนี
โอ้โห่ บอโบสุดยอดขนาด ดูแบบจูใจเลยนะ เอฟ ซี ก็ดูแบบจูใจเลยนะบอโบนี่
ตาเนาะ
ความสูงน่าจะประมาณสักอะแล้วเล่าอ่ะสิบเมตรฮอดบอโบ น่าจะได้นะน่าจะอาจจะเกินนะ ถ้านับนับเนินลงมาไปนี่เนาะ
โอ้โห คือวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาความมาหือมานะพี่น้องรายละเอียดกันที่ว่าท่านผู้ชมนะมื้อนี้เขานำเสนอเรื่องราวของตื่นความตื่นเต้น
ความตื่นเต้นความแบบน่าทึ่ง
เดี๋ยวบาโบสิพาท่านผู้ชมออกไปเบิ่งตรงทะเลกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะว่าจะ
ครับผม
เป็นความตื่นตาขนาดไหนบาโบนะฮะจะไปทะเลนะครับตรงปากอ่าวนะฮะตรงปากน้ำนะฮะปาก
นี่
ประตูน้ำตรงนี้นะฮะ จะเห็นเหมือนทะเลสูงกว่านะฮะ แน่นอนจากสายตาที่เรามองเห็นนะทะเลที่สูงกว่าเหมือนโลกนะฮะโลกก็จะเป็นกลมๆนะท่านผู้ชมครับเรามองไปก็จะเป็นเหมือนทะเลสูงกว่าตรงนี้นะฮะและทีนี้นะมองมาฝั่งนี้ท่านผู้ชมครับ อันนี้บ่าวโบ้คิดเองนะท่านผู้ชมครับทำไมนะฮะอ่า คลองส่งน้ำอย่างนี้นะถึงได้สร้างลอยฟ้าขึ้นมานะท่านผู้ชมครับแล้วก็น้ำตกไหลลงมากระแทกกับตัวตอหม้อนะฮะหรือว่าเสานะฮะหรือว่าตรงที่จะเป็น จุดกระแทกน้ำเนี่ยเหมือนนะฮะบ่าวโบ้คิดเองนะเหมือนว่าคนไทยนะฮะ อา อาจจะมองว่าเวลาสูบน้ำไหลลงมาอย่างนี้นะครับพอช่วงที่ไม่สูบน้ำเนี่ยอาจจะเป็นทะเลนะฮะทะเลที่อาจจะดันกลับคืนมาเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างเนี่ยการสร้างทางลอยฟ้าสูงขนาดนี้ทะเลนะก็ไม่สามารถดันน้ำกลับไปฝั่งนู้นได้นะฮะ นะฮะและหลายคนก็สงสัยนะทำไมไม่ขุดนะฮะไม่ขุดลอด ลอดอ่าใต้อ่า ถนนนะฮะนี่แหละบ่าวโบ้คิดเองนะฮะไม่รู้ว่าจริงหรือถูกนะฮะ อ่ะคลิปนี้นะท่านผู้ชมครับบ่าวโบ้เองถ่ายทำนะเมื่อวันที่นะวันที่หกนะฮะเดือนหกปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮะ เราจะไม่ได้เห็นทุกๆเดือนเนี่ยของการระบายน้ำเห็นเฉพาะช่วงที่มีน้ำหลากนะฮะ อ่าเนี่ยคือเป็นแนวอ่าแนวคิดนะฮะของ อ่าในหลวงของคนไทยนะฮะซึ่งได้ว่าถ้าคนไทยเห็นเนี่ยต้องคิดถึงเนี่ยต้องคิดถึงแล้วก็นึกถึงเนี่ยเทวดาที่อยู่บนฟ้าเนี่ยผู้ที่นะฮะ คิดถึงแต่ประชาชนคนไทยนะบ่าวโบ้เคยได้ติดตามเนี่ยเคยได้ดูรับชมเนี่ยสารคดีของท่านนะฮะ แน่นอนนะคนไทยต้องคิดเช่นนั้นนะเดี๋ยวบ่าวโบ้จะพาท่านผู้ชมนะไปรับชมเนี่ยทางด้านปากอ่าวนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ถือได้ว่าลมแรงมากครับท่านผู้ชมครับบ่าวโบ้เองก็เดินทางมาตรงจุดที่นะฮะ คลองส่งน้ำที่ไหลออกสู่ทะเลนะจะมองเห็นได้ว่าฝั่งนั้นจะเป็นเหมือนน้ำสองสีนะฮะเป็นน้ำทะเลนะฮะก็จะเป็นเหมือนน้ำขุ่นๆนะครับ ลมพัดแรงมากพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ว้าว ลมทะเลพัดแรงพัดเย็นมากครับพี่น้องครับ โอ้โห นี่คือความสุขนะฮะนี่คือสิ่งที่บ่าวโบ้เองอยากมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือ สิ่งที่บอกเลยแล้วว่าเป็นสิ่งที่ ตื่นเต้นตื่นใจนะท่านผู้ชมครับมองไปไกลๆเจนน้ำที่ไหลนะฮะ คือคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการระบายน้ำบริเวณสนามบินสุวรรณภูมินะฮะซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลบางปลาพี่น้องครับตำบลบางโฉลงอำเภอบางพลีและตำบลบางปูในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ โอ้โห คลองนี้นะฮะมีบทบาทสำคัญมากเลยครับในการระบายน้ำนะฮะ ใน ในหลายพื้นที่ของกรุงเทพนะฮะและก็รอบ สนามบินสุวรรณภูมิพี่น้องครับ ป้าเถอะ พาบ่าวลาวมาเห็นนะครับ ฝั่งนั้นจะเป็นทะเลนะฮะ มาแล้วบ่าวแจ๊บมาแล้วมาแล้วบ่าวแจ๊บ
ว้าวโอ้โห
นอกจากคลองส่งน้ำบ่าวแจ๊บยังได้เห็นทะเลได้บ่าวแจ๊บ
โอ้นอกของถุงน้ำตอนตอนนี้อยากให้เบิ่งแบบว่าเฮาแนมไกลๆนะภาพที่เราเห็นเหมือนแบบว่าน้ำมีการเคลื่อนไหวดุกดิกดุกดิกดุกดิกทุกคนเบิ่งเห็นสังเกตดิว้าเนี่ยเห็นบ่
โอ้
คือน้ำมีชีวิตทุกคนน้ำมีชีวิตแล้วเฮามาเห็นทะเลนี่พวกนี้ป๊าดโตบ่โบย
เป็นได้บ่าวแจ๊บเป็นได้ได้
ทะเลนี่ เข้ามาทะเลนี่มันต่างจากแม่น้ำขนาดเนาะ
โอ้ทะเล
คือแนม บ่เห็นฝั่งเลย
อ่า
ฝั่งอยู่ไสอะบ่โบ
บ่เห็นฟังเนาะบ่จะบ่เห็นหอด
อันนี้
เกาะ
เป็นทะเลแท้ๆหรือบ่นี่
ทะเลแท้ๆเลยบ่แจ๊บ
บ่ได้ว่าแค่เป็นเกาะเป็นยังไรเข้ามาสิ
บอแมนนี่คือจังหวัดสมุทรปราการ
โอ
คือ้นะสมุทรปราการนี่เป็นเมืองหน้าด่านเนี่ยบ่แจ๊บนะเวลาสินค้าจะเข้าก็จะเข้าทางสมุทรปราการเนี่ยเข้าทางปากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
ตรงนี้นะ โอ้ โอ้
และมาจากแหลมฉบังก็มานี่ตรงนี้นะ
โอ้ไอ้สมุทรปราการนี่คือเมืองนาดานเนาะ
นี่นี่เห็นบ่ แม่นแล้วว่าจะแม่นแล้วนะนี่ทะเลเลยเนี่ย
ว้าว
นี่คือทะเล
มึงรู้ทะเล
เนี่ยจะมีหินมากันคลื่นกันกันกัดเซาะเลยนะ
เห็ด อ๋ออันนี้เป็นว่างใส่เสื้อได้โบนี่เนาะ
เอาต้องแน่นอนว่าแจ๊บต้องมีการกันเป็นการเป็นเป็นฝั่งทะเลนะกันน้ำ
อ๋อ สวยงามเลยโบบางรุ่นทะเลเป็นสวดจุ่มกุมอยู่โบ
นี่ นี่คือทะเลพี่น้องเอ๋ยนะ
อ่าโธ่
และนี่คือสิ่งที่บ่าวโบเองมาเห็นและมาสัมผัสบ่าวแจ๊บลงไปอาบน้ำที่เจ้า
ว้าว บ่ได้เลยโบ
นะ ถอดเสื้อไหม
<laughs> อาบบ่ได้เลยนี่
ฮะ
อาบบ่ได้
นี่จะบังขี่โคตรมาจับนี่นี่ชายเลนเนี่ย
โอ้ตรงนี้เลย
ลงไปเนี่ยบอกว่าโอ้โหจมปะเลยนะมาจับเนี่ย
ตรงนี้นะ
แมนแมนแมน
อันนี้ป่าไอ้พวกเอิ้นป่าชายเลนบ่ป่าที่อยู่ข้างบนนี่
แมนเป็นป่าชายเลนเป็นมันจะเป็นต้นลำพูเป็นต้นกงกลางเป็นต้น
อ๋อ
อีอย่างนี้แหละบ่าวแจ๊บที่บ่าวโบได้มาเห็นนะครับเดี๋ยวบ่าวโบจะเดินไปตรงกลาง
ทำไมบอแจ๊บได้ยังไม่ครบปีทำไมเราได้มาสองครั้งบอแจ๊บ
เฮ้ย ยังไม่ครบปีป่ะ
ยังไม่ครบปีนะ คือ
เหมือนเร็วเกินไปว่ะบ่าวแจ๊บ
ยูทูบ บอแจ๊บยังไม่ครบปีนะบอโบ
อืม
ยังไม่ครบปีนะ
แต่บ่าวแจ๊บเคยมาเลยเด้
แต่เคยมาแล้ว
โอ้โห
เอ๊ะแปลกๆพี่รู้ว่าครบพอดีเปล่าเนี่ยเดิน เฮ้ยงงว่ะ
ครบปะ
มันมันมีช่วงเดือนอ๋อมัน มันช่วงเดือนเดือนแปดไงบอโบ
อ
เดือนืแปดเดือนเก้า
ม แต่ปีนี้น้ำมาเร็วนะมาจับ
สิงใช่ช่วงสิงหาเนี่ยบอกจะ มาสิงหาหรือว่ากันยานี่แหละ
เนี่ยมาจับมองฝั่งนี้นะมองหน้ามองน้ำมวลน้ำไหลขึ้นไปนะ
อืม
จะเป็นเหมือนว่าโอ้โหเวลาเราเดินไป เราเดินทวนน้ำไปนะมาจับนะ
แต่ตรงนี้เรามองเห็นน้ำไม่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 ค่อยไหลเท่าไหร่นะแต่เราดูตรงนู้นไหลแรง
ไม่ค่อยไหล
อาจจะเพราะน้ำเยอะเลยดูดูดูน้ำไม่ไหลนะ พอดูดูตรงนั้นไหลไหลแรงนั่นนะเห็นไหม แต่พอเรายิ่งดูตรงนู้นยิ่งเห็นเลย น้ำมีการเต้นระบำอ่ะ บาโบว่าไหม เหมือนน้ำเต้นระบำ
แม่นคือบอกจับว่าเลย
<laughs> ดูสิ
นะ
บาโบดูไม่เชื่อ
คือเดี๋ยวต่อไปเราจะได้เห็นบ่าวแจ๊บเจ้าพระยาสอง
โอ
ที่มีการขุดนะบ่าวแจ๊บนะ
้ โอ้
ขุดนะคือระบายน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาออกสู่ทะเล อันนี้แหละท่านผู้ชมครับเชิญชวนนะท่านผู้ชมท่านที่อยากจะมานะช่วงเดือนนี้นะบอกว่ามีการเปิดน้ำให้เราได้เห็นแบบนี้นะฮะก็มาได้นะที่คลองส่งน้ำนะฮะอยู่ที่ถนนสุขุมวิทนะฮะถ้ามาจากสมุทรปราการนะท่านผู้ชมครับก็ อาจจะเลยโรงเรียนสวนกุหลาบมาแล้วอยู่ขวามือนะจะมองเห็นเหมือนทางด่วนนะฮะที่ตัดข้ามถนนสุขุมวิทมานะท่านผู้ชมครับนี่ นะครับ
อืม
นอกจากฝั่งนี้จะมองเห็นฝั่งที่สูบนะบ่าวแจ๊บนะมีฝั่งสูบอยู่นะฝั่งนู้นนะ
ฝั่งนู้นเหรอ
แม่นมันไม่มอเตอร์สูบเลยมีคลองไหลมาเดี๋ยวบ่าวแจ๊บ
โอ้
ไหลมาจากสนามบินสุวรรณภูมิหมดเนี่ย
นี่นะ
แม่น
อู้
ก็เป็นเรื่องราวนะที่บ่าวโบ้กับบ่าวแจ๊บเองก็ได้ตั้งใจนะตั้งใจวันนี้ตั้งใจมาโดยเฉพาะเลยพี่น้องเลยนะฮะ
โดยเฉพาะเลยพี่น้อง
ตั้งใจมาเพื่อสิ่งนี้นะครับอยากจะมาถ่ายทอดเรื่องราวนะฮะอยากจะมาเก็บภาพนะฮะ บ่าวโบ้เองจะบอกไว้ว่าเป็นความมหัศจรรย์ใจเลยครับเป็นความมหัศจรรย์ใจของอ่ะน้ำนะฮะน้ำนี่ใหญ่กว่าคลองนะบ่าวแจ๊บเนี่ย
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าคลองนะเนี่ย
ใหญ่กว่าคลอง
โอ้โห
และบอจะเชื่อว่าน่าจะลึกอยู่นะเนี่ย น่าจะลึกอยู่
ก็ เป็นคลองนะเป็นคลองส่งน้ำนะตามชื่อคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะท่านผู้ชมครับ
อืม
นี่จะบอกกันเลยว่าท่านผู้ชมนะที่อยู่ใกล้นะอย่าพลาดโอกาสนะฮะท่านผู้ชมครับมารับชมนะครับเพื่อเป็น แนวทางนะครับเพื่อบอกไว้เลยว่าเฮ้ยสร้างความตื่นตาตื่นใจประเทศไทยมีแบบนี้ด้วยหรือนะฮะนะนี่คือนะนี่คือไอเดียไอเดียสุดเจ๋งไอเดียสุดบรรเจิดนะฮะบ่าวเองก็อยากจะบอกเลยว่า อยากจะพูดคำนี้นะพี่น้องนะมีเงินอย่างเดียวสร้างไม่ได้ นะบ่าวแจ๊บนะ
ต้องฉลาดด้วย
นะแล้วคนที่คิดนะบ่าวแจ๊บ คิดได้ยังไงแล้วคนที่สร้างสร้างได้ยังไงบ่าวแจ๊บ
นั่นน่ะสิ
อ่า
คือ
ก็ฝากไว้เป็นแนวทางในการคิดนะท่านผู้ชมครับถ้าอยากจะมาเห็นความมหึมานะฮะความยิ่งใหญ่แบบนี้นะท่านผู้ชมนะฮะมานะฮะต้องมานะท่านผู้ชมฉลาดเวลามานะฮะมาดูนะบอกไว้แล้วคุ้มค่าแน่นอนท่านจะบอกไว้ว่ายิ่งกว่าได้ไปเที่ยวนะแดนเดนมิดแดนซาฟารีเวิลด์เนี่ยบ่าวแจ๊บ
โอ้แน่นอนหมอโบแน่นอนคือคือเราไม่ได้เห็นภาพแบบนี้ได้ทั่วไปนะหมอโบเราต้องมาตรงนี้เท่านั้นนะ
อืมแน่นอนมันจะต้องมาต้องมา
เราต้องมาตรงนี้เท่านั้นนะ
ต้องมา เนี่ยท่านผู้ชมครับเป็นผลพลอยได้ที่บ่าวแจ๊บกับบ่าวโบ้นะฮะทำงานที่ประเทศไทยนะฮะก็ ยูทูบเบอร์ลาวนะก็อาจจะมีไม่หลายคนนะที่ได้มารีวิวนะฮะ นะมีประโยชน์ในโครงการนี้นะมีประโยชน์ให้ได้เห็นนะฮะให้ได้เห็นถึงแนวทางนะท่านผู้ชมครับแนวทางในการในการรับชมและการใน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 ข้อคิดนะบ่าวแจ๊บ
ใช่ใช่ใช่
ได้มีได้ได้มีข้อคิดด้วยนะ
ใช่
ข้อคิดว่าทำไม ถึงทำลอยฟ้าอ่า
ใช่ครับ
ทำไมถึงไม่ขุดนะฮะ ลอดใต้ถนนนะบ่าวแจ๊บนะ
ใช่
นะเราก็ได้ข้อคิดดีๆ
คือ เราอาจจะคิดตามแต่ว่าในในคำอธิบายนี้เราเรายังยังยังไม่รู้ชัดเจนเนาะก็ฝาก เอฟ ซี เมนมาด้วยที่เราคิดกันว่าเหตุนู่นเหตุนี้อาจจะเราเห็นภาพแล้วเราก็นึกตามแต่ในความเป็นจริงแล้วเรายังไม่รู้ว่าเราคิดถูกหรือผิดเนาะเพราะฉะนั้นก็ เอฟ ซี แหละคือครูคือโค้ชคือครูบาอาจารย์ที่จะต้องสอนต่อให้พวกเรานะ
งานนั่นแหละนะบ่าวแจ๊บเนาะ
ใช่ครับ
นะโอ้โหพี่น้องเอ้ยนะจากคนที่สมองทื่อๆพี่น้องเอ้ยนะเดี๋ยวโครงการนี้มีไอเดียบรรเจิดขึ้นมาเลยบาโบก็ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นอยู่เมืองไทยนะเรียนรู้จากประเทศไทยและนี่คือสิ่งที่ได้จากประเทศไทย นะฮะ
ใช่ครับโอ้
ประเทศไทยให้หลายอย่างนะท่านผู้ชมครับให้แนวข้อคิดให้แนวการดำเนินชีวิตนะฮะให้กำลังใจ แรงงานไม่ว่าจะเป็นหลายชาตินะแต่บอกว่ากล้าพูดได้เต็มปากนะ เวียดนามเขมรพม่าลาวนะฮะก็ มาพึ่งใบบุญประเทศไทยมาได้ข้อคิดมาได้อาชีพที่ประเทศไทยสร้างเนื้อสร้างตัวก็มีเยอะนะฮะได้บ้านได้หลายๆอย่างนะนี่คือสิ่งที่บ่าวโบ้เองอยากนำเสนอให้โลกได้เห็นนะฮะว่านี่คือไอเดียของคนไทยไอเดียสุดบรรเจิดเป็นเอาไว้นะฮะคลิปวิดีโอนี้บ่าวโบ้เองฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันบ่าวแจ๊บ นะฮะสำหรับท่านที่มาและชื่นชอบในการนำเสนอของบ่าวโบ้กับบ่าวแจ๊บอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเนาะ
ครับผม
กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญซอยสนับสนุนพวกเราโดยการกดขางโฆษณากันแล้วกันบ่าวแจ๊บ
ครับผมครับผม
สำบายดี
สำบายดีสวัสดีนะครับผ
บ๊ายบายโอ้โหพี่น้องเอ้ยอ้าวโอ้โห
ม